วิธีการรับแพ็กเกจ Shadow สายฟรีไม่ควรพลาดต้องทำยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปครับ โอเคก็สวัสดีกับวัยรุ่นทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel JamEmYz คลิปนี้ลุงจะมาบอกเกี่ยวกับวิธีการรับแพ็กเกจ Shadow จาก Prime Amazon สำหรับใครที่ต้องการจะรับก็ให้รีบไปรับนะครับ ก่อนที่มันจะหมดเขตในวันที่ สิบหก เดือนมกราปี หกหก นี้นะครับ วันนี้นะวันนี้ก็วันที่ หก แล้วอีก สิบ วัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าต้องทำยังไงบ้าง อย่างแรกให้คุณผู้ชมนะครับ คลิกลิงก์ใต้ description ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวลุงทิ้งลิงก์ไว้ให้กดคลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วมันจะมาอยู่หน้านี้นะครับ ให้กด sign in เข้าไป และทำการล็อกอินนะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ล็อกอินนานๆเนี่ยมันจะให้ไปยืนยันในเมลด้วยนะครับ โอเคพอมาถึงหน้านี้นะ ให้เราลิงก์ Account ของ Prime Gaming กับ Activision นะครับ ต่อมาให้เราผูกบัตรเครดิตนะครับ เพื่อทำการรับแพ็กเกจ Shadow พอเราผูกบัตรเสร็จเรียบร้อยก็ให้เรากด Continue ไปเลยนะครับ พอมาถึงหน้านี้ก็ให้เราใส่ ไอ ดี เกมของเรานะครับ ถ้าของใครเป็น ไอ ดี อะไรก็ใส่ไปนะครับ เล่นบนคอนโซล Xbox หรือว่า Steam หรือว่า Battle dot net ก็ใส่ตามที่เราเล่นไปเลยนะ ต่อมาให้กด skip ไปเลย แล้วเขาจะบอกว่าเรากำลังจะลิงก์กับ Prime Gaming ก็กด เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการลิงก์ ไอ ดี แล้วก็รับแพ็กเกจ Shadow นะครับ มาเดี๋ยวเราเข้ามาดูในเกมนะครับว่าเราได้รับของแล้วหรือยังนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ Weapon นะ เลือกโหลด อันแรกเป็นปืนปืนหลักนะครับ เลือกที่ Battle Rifle แล้วก็ F-Tag อันนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นตัวนี้นะที่เราได้รับมาจาก Prime Gaming นี่นะ ได้มาแล้วหนึ่งอัน อีกกระบอกหนึ่งเป็นปืนสั้นนะครับ พี แปดเก้าศูนย์ ตัวนี้ นี่ก็ได้มาแล้วนะครับ ต่อไปเป็นอ่าพวงกุญแจ พวงกุญแจนะครับ พวงกุญแจนี่ก็ได้มาแล้ว ไปนะครับ ได้มาแล้ว ต่อไปอีกอันเป็นสติกเกอร์ สติกเกอร์ อ่ะ สติกเกอร์นี้ได้มาแล้ว เรียบร้อย ได้ ได้ครบแล้วนะครับ ทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกัน พอเราเข้าไปดูในเกมแล้วว่าเราได้ของครบแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นการยกเลิกบัตรเครดิตที่เราได้ผูกไปเมื่อกี้นะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกที่ลิงก์ใต้ description เหมือนเดิมนะครับ ตรงที่เขียนว่ายกเลิกบัตรนะครับ พอกดมาแล้วให้ทุกคนเข้าไปที่หน้า Account นะครับ ต่อมาก็ Your Payment แล้วก็มาที่บัตรเครดิตของเรานะฮะ Edit กด Remove from Wallet เลยนะครับ Remove ไปเลย โอเค เท่านี้ก็เสร็จสิ้นการยกเลิกแล้วนะครับ บัตรเครดิตที่เราผูกก็จะหายไปแล้ว และเราก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะหักตังในบัตรของเรานะครับ โอเคก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการรับแพ็กเกจ Shadow นะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมสำหรับใครที่ทำตรงไหนไม่ได้ก็สอบถามได้ที่ในคอมเมนต์เลยแล้วกันนะ
Add it up, bankroll, euro, peso, add it up.